สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนั่นเองครับ การทำนายดวงในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงในช่วงของครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สี่ไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน คนที่ได้ไพ่สี่ไม้เท้านี่ก็หมายความว่าถ้าทำงานอยู่ที่ใดนี่นะครับ จะอยู่ยาวอยู่นานนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็จะอยู่ตั้งแต่ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีเลยอย่างนี้ก็มีนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยผมก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีบุญวาสนานั่นเอง ทำไมถึงพูดอย่างนั้นครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วดวงชะตาของคนส่วนมากนั้นจะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามากกว่า แต่ว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะมีกิจการของตัวเอง จะทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพอิสระในลักษณะแบบนี้ อย่างที่ผมพูดไปว่าคนโดยส่วนมากนั้นจะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามากกว่า แต่ว่าคนที่จะมีธุรกิจกิจการของตัวเองนั้น ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาดีนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อมีไพ่สีไม้เท้าก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้มีโอกาสที่จะได้ลงทุนทำกิจการของตัวเองบางทีบางท่านเนี่ยนะครับมีกิจการอยู่แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ลงทุนทำกิจการเพิ่มในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยนะครับเคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามานาน รู้สึกว่าอยากจะลองลงมาทำธุรกิจส่วนตัว บางทีบางท่านนั้นบอกว่าอยู่มานานแล้ว แต่ว่าโอกาสเจริญก้าวหน้ามีน้อย ก็เลยอยากจะลองมาทำอะไรที่เป็นของตัวเองบ้าง อย่างนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าพูดถึงการลงทุนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าตัวเราเองนั้นจะต้องไปเช่าพื้นที่ร้านมีหน้าร้าน การลงทุนในยุคปัจจุบันนั้นบางทีเล่นหุ้นผ่านสื่อออนไลน์ ลงทุนผ่านสื่อออนไลน์ ในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนแล้วนั่นเองนะครับ อาจจะไม่มีลูกน้องมีลูกจ้าง มีเราเพียงคนเดียวทำธุรกิจอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี และที่สำคัญก็คือว่าตัวผมเองนั้นอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านให้ได้ลองมาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีดูนะครับอย่าลืมนะครับหากสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปซึ่งก็มีความสำคัญไม่ต่างจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center เหมือนกันนะครับนี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีมากๆและก็เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชายไพ่สูงสุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นจะเติบโตมากๆหากว่าตัวท่านเองนั้นทำงานรับราชการก็มีโอกาสที่จะปรับขั้นปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นระดับผู้บริหารเป็นผู้อำนวยการรวมไปถึงบางทีบางท่านนั้นอาจจะขึ้นไปสูงถึงขนาดที่ว่าเป็นอธิบดีรองปลัดกระทรวงเป็นปลัดกระทรวงในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับคนที่เป็นตำรวจเป็นทหารก็มีโอกาสที่จะมียศเป็นนายพันเป็นนายพลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับดังนั้นไพ่ใบนี้ถือว่าดวงการงานไม่ธรรมดาเลยนะฮะนอกจากนั้นบางทีบางท่านนี่นะครับที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะได้เริ่มทำงานกับบริษัทต่างชาติหรือว่าทำงานกับชาวต่างชาติหรือว่าบางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีพิจิกถ้าหากว่าไปเอาดีทางด้านของการเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติบางท่านนี่นะครับผมที่เป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์มีโอกาสสูงมากเลยนะครับผมที่จะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองอย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิเนี่ยถ้าว่าคุณผู้หญิงหยิบได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นก็ถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งนะครับและมีโอกาสที่จะมีตำแหน่งงานใหญ่โตไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวนะครับนี่คือความหมายของไพ่ The Emperor ดังนั้นเมื่อมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านจะเติบโตมากๆผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีถ้าพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นตัวท่านเองจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่ทำงานเป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกร ตัวท่านเองนั้นจะเติบโตในหน้าที่การงานได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์ก็จะดีนะครับเช่นบางท่านนั้นเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายให้เช่าพระให้เช่าวัตถุมงคลทั้งหลายบางท่านนั้นมีแผงพระอย่างนี้ก็จะดีนะครับหรือว่าคนที่ขายที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเรียนนะฮะเช่นพวกชุดนักเรียนรวมไปถึงพวกสมุดดินสอปากกาหรือแม้กระทั่งพวกคอมพิวเตอร์แท็บลงแท็บเล็ตอะไรประมาณนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับการศึกษาจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจะได้มีโอกาสทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะไปร่วมงานบุญงานกฐินผ้าป่าอย่างนี้เป็นต้นไปงานบวชอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าบางท่านนั้นสนใจในศาสนาอยากจะไปฝึกจิตนั่งสมาธิไปปลีกวิเวกอย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองกันบ้างนี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบไพ่ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิในแง่ของการที่ว่าจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไกลคือไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงานเพื่อไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศในช่วงปลายปีนี้ก็ได้นั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายไปถึงว่าธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดีนะครับเช่นคนที่ขับรถขนส่งสินค้าทั้งหลายนะครับคนที่ขับวินมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่ขับรถเมล์รถสองแถวรถทัวร์รถบัสรถรับจ้างทั้งหลายจะดีนะครับคนที่ทำงานในการขนส่งทางอากาศเช่นเป็นพนักงานสายการบินเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องรวมไปถึงกัปตันนะครับแล้วก็คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางน้ำเช่นทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินเรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรือโดยสารนะครับพวกเรือสำราญทั้งหลายเหล่านี้เรือข้ามฟากอย่างนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบไพ่ใบนี้ยังตีความหมายไปถึงยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางนั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกท่านใดที่วางแผนว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยอยากจะเปลี่ยนรถหรือว่าบางท่านที่ยังไม่เคยมีรถเลยก็จะได้ซื้อรถใหม่อย่างนี้เป็นต้นไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์ก็ตามแต่นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้แล้วตัวท่านเองนั้นจะสมหวังอย่างแน่นอนได้รถใหม่ป้ายแดงได้เป็นเจ้าของอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Hermit นะฮะหรือว่าไพ่ฤาษีที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หกนั่นเองนะครับจริงๆแล้วไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ The Hierophant สองใบนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือตัวท่านเองนั้นจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นบางทีบางท่านนั้นจะได้ไปปฏิบัติธรรมไปศึกษาธรรมะนะครับไปอบรมจิตบางทีบางท่านนั้นฝึกจิตนั่งสมาธิ ท่านจะได้เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นนั่นเองนะครับจิตของท่านนั้นจะมีโอกาสได้สัมผัสกับสิ่งแปลกๆนั่นเองนะครับได้สัมผัสกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาก็คล้ายๆกับไพ่ในเฮโรพันหรือว่าไพ่พระสังฆราชคนที่จะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเช่นบางท่านนั้นจบปริญญาตรีแล้วอยากจะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ ท่านนั้นจะสมหวังจะได้ไปนะฮะทั้งจะศึกษาต่อในประเทศหรือว่าต่างประเทศบางทีบางท่านจะขอทุนการศึกษาก็จะได้รับการอนุมัติด้วยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างครับนี่คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ก็คือไพ่สี่ดาบไพ่สี่ดาบนั้นถ้าเป็นธุรกิจการงานการค้าการขายจะยังไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของสองเดือนแรกในช่วงของครึ่งปีหลังก็คือเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมจะไปเริ่มดีก็คือเดือนกันยายนเป็นต้นไปก็คือในช่วงของปลายปีนั่นเองหลายๆท่านทำธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้มันรู้สึกนิ่งๆนั่นเองนะครับการงานก็เช่นเดียวกันนะฮะจะเริ่มดีก็คือในช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่สี่ดาบเนี่ยมันจะดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกโลหะพวกเครื่องจักรกลนะครับขายรถยนต์มือสองขายรถยนต์มือหนึ่งหรือว่าบางทีบางท่านนี่นะครับผมที่ขายพวกเครื่องจักรกลโรงงานทั้งหลายนี่นะครับขายเหล็กนะฮะเหล็กที่ใช้ในการก่อสร้างอย่างนี้ขายอุปกรณ์ก่อสร้างก็ดีด้วยเช่นกันนะครับนี่คือความหมายของไพ่สี่ดาบนั่นเองส่วนไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ The Chariot ไพ่สองใบนี้จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกฉะนั้นตัวท่านเองจะทำอะไรก็ตามแต่จะทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองก็จะมีปัญหาอุปสรรคขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความเข้มแข็งจงมีความมุ่งมั่นถ้ามีจุดหมายแล้วขอให้เดินตรงไปจุดหมายที่ท่านได้วางเอาไว้นั่นเองแม้ว่าบางช่วงบางจังหวะมันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาฉุดรั้งมาดึงอยู่บ้างก็ขอให้ท่านนั้นเดินตรงต่อไปพยายามให้เต็มที่ก็แล้วกันนะครับไพ่สเตรนให้ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งยังตีความหมายได้ว่าสิ่งที่ท่านได้หวังเอาไว้นั้นมันจะประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยแลกมาด้วยหยาดเหงื่อนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่มีจิตใจรักสัตว์เลี้ยงนะครับผมเช่นสุนัขหรือว่าแมวถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดตรงนี้นั่นก็หมายความว่าดวงการเงินการทองของท่านนั้นจะดีขึ้นหาเงินได้ง่ายขึ้นแต่ว่ากว่าจะดีเนี่ยจะเริ่มจากในช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับในช่วงสองเดือนแรกของช่วงครึ่งปีหลังนั้นจะยังเงียบๆจะยังนิ่งๆอยู่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้นจะดีขึ้นมากๆขายได้เยอะมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าการงานของท่านนั้นจะมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนปรับรายได้ รวมไปถึงว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสมีช่องทางที่จะหาเงินใหม่ๆเข้ามามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับคนที่ได้ไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญแม้ว่าจะมีเงินเข้ามาเยอะแต่ก็มีรายจ่ายออกไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าบางทีบางท่านนั้นจะต้องใช้กับการเดินทางหรือว่าบางท่านนั้นที่อยากจะซื้อรถมีโอกาสที่จะเอาเงินไปดาวหรือว่าซื้อเงินสดเลยอย่างนี้ก็ได้ก็มีค่าใช้จ่ายตามมาค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ดวงการงานของท่านนั้นดีบางทีบางท่านนั้นก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับการงานเช่นในช่วงของปลายปีนี้อาจจะได้โบนงโบนัสนะครับก่อนจะปีใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญหมายความว่าหาเงินได้เยอะมากขึ้นมีเงินเข้ามากขึ้นแต่ว่าก็มีรายจ่ายต่างๆตามมาค่อนข้างเยอะชาวราศีพิจิกก็บริหารจัดการก็แล้วกันนะครับ เราไปที่ดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านมีไพ่ใบนี้ครับ นี่คือไพ่สองถ้วยไพ่สองถ้วยหมายความว่าคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นบางทีจะคบกันในลักษณะของการเป็นเพื่อนก่อนนั่นเองนะครับคบกันไปคบกันมาคุยกันไปคุยกันมาถูกอกถูกใจคลิกกลายเป็นคนรักกลายเป็นแฟนมีโอกาสที่จะพัฒนามากกว่านั้นนั่นเองนะครับคนที่มีครอบครัวคนที่มีความรักอยู่แล้วถ้าเป็นไพ่สองถ้วยนั้นจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีคืออะไรเพื่อนที่ดีก็หมายความว่าเมื่อเวลาที่เพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นลำบากมีปัญหานะครับเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มความสามารถที่เพื่อนคนหนึ่งนั้นจะช่วยได้แต่เมื่อเวลาที่เพื่อนคนหนึ่งนั้นประสบความสำเร็จเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นก็พร้อมที่จะยินดีด้วยไม่อิจฉาริษยานั่นเองนะครับคือพูดคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของไพ่สองถ้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นด้านของความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นถ้าเป็นคนรักคู่รักที่จะเข้ามานะครับตัวท่านเองมีไพ่ฤาษีแล้วก็มีไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นบางทีจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุแตกต่างกันค่อนข้างเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิแล้วก็มีไพ่ The Chariot นะครับหรือว่าไพ่อัศวินนักรบ คนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้โดยอาจจะเริ่มจากว่าคนไทยเชื้อสายจีนเป็นต้นไปเลยนะครับถ้าสมมติว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนไทยก็มีโอกาสที่จะได้คู่ได้แฟนเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นค่อนข้างหลากหลายนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่แปดถ้วยนั่นเองนะครับไพ่แปดถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกบางท่านก่อนหน้านี้อาจจะเคยเลิกรากันไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่เป็นโสดนั่นเองนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มีคนเข้ามาคล้ายๆกับในลักษณะที่ว่าอาภัพรักนั่นเองบางทีบางท่านนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีการงานดีฐานะดีแต่ก็ไม่มีคนเข้ามาในชีวิตแต่ว่าบางท่านนั้นก็บอกว่าอยากอยู่เป็นโสดเพราะว่าตอนที่มีคู่ตอนที่มีคนรักนั้น ไม่ค่อยประทับใจนั่นเองนะครับอยู่เป็นโสดก็ดีเหมือนกันเนาะหรือว่าบางทีบางท่านนั้นไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานโฟกัสเกี่ยวกับการทำมาหากินมากกว่านั่นเองก็เลยอาจจะไม่สนใจกับความรักก็ได้ในช่วงนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงหกเดือนในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั้นดวงชะตาของท่านในแต่ละช่วงเดือนจะเป็นอย่างไรบ้างครับเราเริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนั่นเองนะครับก็หมายถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมไพ่ใบนี้คือไพ่แปดถ้วยนั่นเองไพ่แปดถ้วยถ้าหากว่าท่านใดที่เป็นโสดก็อาจจะยังโสดยาวอยู่นะครับผมยังไม่มีคนเข้ามาในลักษณะแบบนี้เพราะว่าไพ่ใบนี้นั้นมันเกี่ยวข้องกับทางด้านของอาภัพรักนั่นเองนะครับถ้าเป็นดวงการงานธุรกิจการค้าการขายถ้าเป็นไพ่แปดถ้วยในช่วงนี้นิ่งๆเลยนะครับผมเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชในช่วงของเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนั้นถ้าเป็นทางด้านของการงานจะเริ่มดีแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนดีมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะได้มีโอกาสทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านได้ร่วมงานบุญอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมหรือว่าบางทีบางท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็อาจจะได้ไปร่วมงานกฐินผ้าป่าหรือว่าไปร่วมปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ พอเข้ามาสู่ในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมมีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิบอกได้เลยนะครับว่าดวงการงานของท่านนั้นปังมากๆดีมากๆการงานของท่านนั้นจะได้มีปรับขั้นปรับตำแหน่งคนที่ทำธุรกิจการค้าคนที่ลงทุนนะครับเหมาะมากๆเลยนะฮะที่จะลงทุนหรือว่าทำธุรกิจกิจการของตัวเองขอให้ลงทุนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมรับรองเลยนะครับว่ารุ่งมากๆนั่นเองนะครับดวงการงานของท่านนั้นบอกได้เลยว่าปังมากๆบางทีชาวราศีพิจิกจะได้เดินทางไปต่างประเทศก็จะได้เดินทางไปในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนั่นเองนะครับคนที่จะได้โบนงโบนัสนะฮะก็จะได้ในช่วงของปลายปีนั่นเองก็คือสองเดือนสุดท้ายของปีนั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือว่าถ้าเป็นดวงการงานดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่จะดีจริงๆนั้นก็คือในช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปีก็คือตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับรับรองว่าปังมากๆการงานเป็นใหญ่เป็นโตการเงินการค้าการขายจะดีขึ้นมากๆนั่นเองมีโอกาสได้โบนัสนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ